โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Left โฟร์ Dead สอง ครับ อี พี ที่ห้านะครับ ไปเลย Let's go ลุยกันต่อนะครับ โปสเตอร์ทำสวยนะครับ แม่ รูส โอ้ยโคตรน่ากลัว น่ากลัวจัด เฮ้ยมีกาด้วย เฮ้ย
Last thing I heard, there's some kind of military outpost not far from here,
มีการ้องด้วยว่ะ
up along the train tracks. Yeah, I heard that too. We just need to find the train tracks and then follow 'em.
Sounds good to me.
กูกูจะมี สองลั่นลั่นอ่ะ
These Europeans quicker than dealership.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงหลังมาเต็มเลยเนี่ย เอ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย ดีอ่ะเนี่ยเนี่ยดีไงมาดิ มาดิ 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 เฮ้ย มาดิ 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 มาดิ
This way.
เสียงอะไรอยู่ข้างหลังวะ เรียบร้อย จี จี
Hey, thanks. Thanks. I owe you a big one.
อุ้ย ตกใจ อะไรครับน้อง เฮ้ย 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 เออหมา หมา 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 เฮ้ย
Somebody give me a hand.
ตัวอีกอะ มุมเดิมเลย
Thanks. I owe you a big one.
ปิก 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 ปิกอะ ปิกอะ นี่เหรอ นี่ไง โดนไปนะครับ
Ready?
มีปุ่มนี้ด้วย เฮ้ยยิงไม่โดนวะ เอ้ย มาเด้ มาเด้ มาเลย มาเด้ safe room ครับเพื่อน เฮ้ย เข้ามาดิ เฮ้ย
Ready? Cover me one. Nice!
ยิงยิงยิงไปสองตัวเองอะ เดี๋ยวรอก่อน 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 เติร์ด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  ผมไม่มีใครจอยเข้ามาเล่นด้วยเลยอ่ะ Headshot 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 ไปเจอยาเจอยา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 
Look out! Grenade!
Good night
Molotovs over here!
เออ ปึ๊บนี้โดด โดดจ้ำโดดจ้ำโดดจ้ำ มา มาเลยครับน้อง ยิงยิงสะใจจะยิงสะใจจัด เฮ้ยเฮ้ย
Weapons!
จอห์น
Here's a way down.
นี่ไง โคตรคม
Nice one. I'll take this shotgun.
ซองดีกว่า
Incoming!
มาแล้วครับพี่น้อง มามามาน้อง มามา ไปไหนหมดวะ ที่ซอมบี้มันต้องเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
This tunnel heads the right way.
ชิลเกินวะ เฮ้ย เลื่อย ดี ของดี ของดีครับ ท่านผู้ชม ของดีครับ
Witch!
Wish girl wish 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 ฮะ ฮะ ฮะเพื่อน ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
Let's get up that ladder.
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
Great shot!
Safe house safe house เชิญ เชิญเข้ามากัน ฮะ
Nice job!
รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนจอยเข้ามา คนหนึ่งนะครับ นี่ยิงวิสไปตัวหนึ่ง โอ้ย Go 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 Hello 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 What's if your name? ไม่คุยเลย ไม่คุยเลยเหรอ Hello เล้าเล้าเล้าอยู่อย่างเงี้ยฝรั่งเขาประมาณว่า Hello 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 Hello
Stay positive, guys. I got a good feeling about this.
Hello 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 <laughs> มันออกเลย
Fire in the hole!
โอ้นี่ไง Fire in the hole
Molotovs over here!
มาแล้วโอ้โหข้างบนบานเลย เฮ้ย ไอไอตัวไอไอตัวดึงอะตัวดึงอยู่ข้างบน
Reloading!
เฮ้ย เฮ้ย Charger ลอย ไอตัวดึงมันยังไม่ตายอ่ะ มันอยู่ข้างบนอ่ะ โกงชิบหายเลย มาเดมาดิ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  มาดิ นี่ไง อืม เฮ้ยนี่อะไรวะ เสียงมันอยู่ใกล้ๆ อืมให้ทุกเม็ด ให้ทุกเม็ด ให้ทุกเม็ดครับน้อง อืมโคตรโหดกระโดดยิงครับ
I'll take the shotgun.
อุ้ยโอ้โหโกโก้คัน กูอืมอ้วกอะไรเนี่ยอืมอืม อืม อืมหมอต้องแพงอะบอกเลย สปีดเดอร์เฮ้ย เฮ้ย ชิป วิ มา มาดิ มาโอ้โหยังเลื่อยยังไม่ทำงานเลยเมื่อกี้ My God พันย้ายหน่อยได้ไหมอะเหลือห้าสิบเองอะ
You know, I bet we can knock that bridge down.
เซอร์ไพรส์
This rifle is mine. Weapons here!
พร้อมกันหรือยัง เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ปะ เท่าที่จำไม่ผิดอะ Boomer Boomer ไปไปไป ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วทุกคนเราต้องไปแล้ว มา มาแล้ว มาแล้ว มา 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 มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมา มา มาดิ มา ซอมบี้ มา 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 มาดิ มา มานี่ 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 ใกล้หมดแล้ว มา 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 มานี่ มา มา เฮ้ยเฮ้ยติดเลยวะ เข้ามาเข้ามาเพื่อนเข้ามา เชี่ยโคตรจะมัน <coughs> โหเมื่อกี้จังหวะแทงอะใช้ไม่ทัน ใช้เลื่อยไม่ทัน ถ้าใช้ทันนะเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ย พลาดพลาด โอเคนะครับ แป๊บนึงนะ พันยากันดีกว่าทุกคน อืม ใช้หมด ใช้หมดนะครับ ปืนอะไรเนี่ย มีแต่ซอง ฮัลโหล ฮัลโหล
Reloading! Grenades here.
มาเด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  มาดีครับ
I hear a hunter.
เอ้ย เอ้ยโห แม่งบินเลยลูกพี่ เฮ้ย
Reloading! Look out!
อืม โอ้โห ยิงเต็มหัวเอาเงี้ย
Look out!
โทษโทษเพื่อน โอ้โห ยิงเพลินไปหน่อยวะ เฮ้ย มาแล้วโดดมาแล้ว มาดิ เปลี่ยนปืนใหม่อะ อุ้ยระเบิด โอ้ เอ้าชิปหายแล้ว
Look out! Grenade! Look out! Reloading!
ไปแล้ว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 ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วครับ นี่ บิน hunter ล่ะจ๊ะอีวิส อืม Come on man โอ้
Molotovs here!
โอ้
Jesus!
โหอะไรวะเนี่ย เลือดอะไรเนี่ย เต็มเลย เสียงอะไรมันอ้วอ้วอ้ววะ เสียงอะไรวะ อุ้ย Let's go มา มาดิ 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 มา มา มาแล้ว พี่มาแล้วไอ้น้อง มา มา มาน้อง อืมโอ้โห มันยังไม่พันฟาดเลย
You ready?
Ready มาดิครับ แบ็คผมหน่อยครับน้อง เฮ้ยเฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย Come on come on เซตภูมิครับเพื่อน โอ้ปืนปืนโคตรรัว เติร์ดเติร์ดเติร์ด Let's go Let's go
Reloading!
Go Go Let's go ชิบหายละ
We're almost out of here.
<laughs> วิส
Stop freaking out the damn witch.
<laughs>
Okay, you're up and at 'em. Nobody's leaving anyone behind. You're gonna be fine. But we gotta keep moving.
แม่ง
Thanks. Oh, yeah.
ตบดอกเดียวโหดจัดเลยอะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
This is turning into one of those days.
ฮะ ลานตา
The honest to God military. Never thought I'd be working for the military.
ชิบหายแหละลงไปด้วย
Ah! Look, the crows alerted the zombies.
ฮันเตอร์
Incoming!
เฮ้ยยิงโดนได้ไงวะ
Jockey!
ไปแล้วไปแล้วทุกคนตามมาทุกคน
Look out! Hurry, get to the farmhouse.
ปืนอะไรเดี๋ยวปืนนี้ก็ได้
What? Shit! Shit! I'm ready. You ready?
Yes.
You ready?
Ah! Hello?
อ๋ออ๋อ
Reloading! Whoa, something up. Reloading! And we good to go whenever you are.
Ready.
All right, now we just got to hold Until the truck gets here. Incoming!
เฮ้ย เสียงมันใกล้มากอยู่ไหนวะเนี่ย What มาทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
I'm reloading.
ประตูเปิดเลย
Behind you!
มาแล้วมาแล้ว อือมามาไปดิน้อง เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้แดกหรอก อือ
Smoker! Charger!
Charger!
Reloading!
Watch out!
โอ้โห เฮ้ยอยู่ตรงนี้ดีกว่ามุมดีมุมดี
Reloading!
Watch where you point that thing!
เราก็ส่งกันนะครับทุกคน เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ มาดีแทงมาเด้น้อง มาดีน้องตบเบ้าอืมอืม อืม อืมอืมเก่งอ่ะ ขอขอฟาดหน้าทีนึงนะ อืมเก่งเหรอ อืม อืมอืมอืม ฮ่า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  มันอีกแล้วมันอีกแล้ว เกือบแตก
Cover me.
พันยาก่อนละกัน เสียง Boomer อีกแล้ว นี่ไง มาอืมอืมอืมเจ็บไปจำขอซ้ำอีกที เฮ้ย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 
Reloading. I'm reloading.
เฮ้ยมันโดดติด
Weapons over here. Charger!
โอ้ยผมขอเพิ่มมาส่งก่อนนะ support ด้วย support ด้วย กระสุนเหลือห้าแล้ว
First aid.
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ขวาเสียงมันอยู่เฮ้ย ชิบหายแล้วอีกแล้ว เฮ้ยอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นรถขึ้นรถ โหรอดได้ไงวะ เกือบตาย โอเคครับผมก็ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แฟบโคตรเฟี้ยว